พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับโขนกระแสของหนุ่มกัญชัยเป็นรายการที่เรียกเลตติ้งอันดับหนึ่งของประเทศไทยใครๆก็อยากไปออกโขนกระแสผมยืนยันนะครับว่าผมไม่ออกโขนกระแสผมก็ได้เงินจากพี่หนุ่มครั้งละห้าพันนะถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็รายการโขนกระแสก็ไม่เคย เก็บตังค์คนที่หมอกรายการมีแต่ให้เงินค่ารถกับคนที่หมอกรายการด้วยนะดังนั้นเนี่ยโดยส่วนมากนะเรื่องการออกโหนกระแสนเนี่ยเป็นเรื่องของคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นทนายของโขนกระแสน,นะครับซึ่งอยู่คู่กับหมอปา้าอะไอคนเนี้ยนะไปอ้างกับผู้เสียหายเนี่ยแล้วก็ไปหลอกตังค์เขาเนี่ย อย่างไรล่าสุดเนี่ยโดน6กแสนหนะครับนะโดยอ้างว่าเป็นนายของโหนกระแสก่อนหน้านี้เนี่ยก็ทําทีว่าผมมาจากรายการโหนกระแสเป็นนายของโหนกระแสจะมาช่วยน้องรถบีเมที่มีปัญหาพูดไปพูดมาต้องขอค่าใช้จ่ายสามแสนปรากฏว่าน้องเขาเป็น นักเรียนเทคนิคอ่าเป็นเป็นเทคนิคการแพทย์ก็ไม่ได้มีเงินมีทองอะไรมากมายก็มาร้องที่ชมรมช่วยเหลือเยียรแชกรรมผมใช้เวลา5วันโดยที่น้องคนเนี้ไม่ต้องเสียเงินให้ผมแม้แต่บาทเดียวแล้วก็ได้รถคันเดิมที่เป็นป้ายแดงกลับคืนมาโดยได้ส่วนลดพิเศษด้วยจาก BMW อันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้จัดาการ BMW ด้วยไม่ต้องเสียเงินสามแสนให้กับคนที่อ้างว่ามาจากทนายโหนกระแสแต่ที่เจ็บปวดที่สุดก็คือการมาหลอกผู้เสียหายที่ถูกช่อโกง10ล้านบาทแล้วรั้งทนายมา3คนพี่น้องประชาชนครับทนายที่อ้างว่าตัวเองมาจากรายการโหนกระแสเก็บเงินค่าทนายความเขาหกแสนหและททำให้คดีเขาเกิดความเสียหายอย่างมาก ผู้ต้องหามีห้าคนไอ้ทนายเนี่ยที่จะไปหลอกเขาเนี่ยนะตั้งทนายมาสามคนอ้างว่าเป็นค่าวิชาชีพต้องเก็บหกแสนหกโดยคนที่ถูกโกงเนี่ยถูกโกงไปสิบล้านบาทปรากฏว่าเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะไอ้ทนายที่มาอ้างว่ามาจากขนกระแสนเนี่ยก็ไม่สนใจคดทจทจีที่ตำรวจที่เขาไปแจ้งความที่ตำรวจที่โรงพักนะ สอพอโคกขะโคกข,ขามจังหวัดสมุทรสาครผมก็ดาเนินการให้โดยไม่ได้เก็บตังค์แม้แต่บาทเดียวโทรไปหาพุม่มกับสมชายพุม่มกับโคกขามเพื่อนกันคนใต้ไปถามว่าเฮ้ยสมชายทำไมคดีนี้เองไม่ทำวะเอาคดีไปดองเข้าปีกว่าผมให้เวลาสมชายเจวันปรากฏว่าสมชายออกหม้จับผู้ต้องหาทั้งหมดสี่คน อีกคนหนึ่งติดคุกอยู่ในเรือนจำสมุทรสาครแล้วก็สั่งฟ้องไปทั้งหมด5้าคนในก็หาร่วมกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมแล้วก็ร่วมกันช่อโกงส่งไปยังอายการจังหวัดสมุทรสาครแต่ปัญหาเกิดขึ้นอีกเพราะว่าไอ้ชนายที่อ้างตัวเป็นโหนกระแสเนี่ยไอ้ัวนล้นเนี่ยนะที่พูดเก่งๆเนี่ยนะก็ปรากฏว่า ไปรับไต่สวนมวลฟ้องไ่ไต่สวนมวลฟ้องผู้ต้องหาห้าคนบอกกฏว่าในระหว่างการไต่สวนมวลฟ้องเจอดานายความของผู้ต้องหาคนที่สี่คนที่ห้าบอกเฮ้ย hey, ไอหัวรุนถ้ามึงฟ้องกูในชั้นไต่สวนมวลฟ้องนะนะครับเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงกลับปรากฏว่า ไอทนายที่อ้างตัวมาจากรายการโหนกระแสถอนฟ้องไอจำเลยที่สี่ที่ห้าเลยแล้วก็ไปไต่สวนเนี่ยจำเลยคนสำคัญคนที่สามเนี่ยก็ยกฟ้องในชั้นไต่สวนมลฟ้องพบไม่สืบที่มาของการรับเงินจากการถูกช่อโกงของผู้เสียหายเหลือเคียงแค่จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าตำรวจสั่งฟ้องไปห้าคน ในคดีล่วงกันปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมื่วงกันช่อกงแต่ไอ้ทนายที่อ้างตัวโหนกระแสนเนี่ยามาจากโหนกระแสนเนี่ยไปเก็บเงินเขาหกแสนหกเนี่ยสืบทำคดีเหลือผู้ต้องหาสองคนอา้าวผมก็เลยถามบรรยากาศว่าเราจะทํำยังไงบังเอิญว่ามันมีคดีปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมก็เลยสามารถฟ้องไอ้ห้าคนนั้นได้แต่ในคดีช่อกงซึ่งเป็นความผิดส่วนตัวซึ่งไอ้สี่ที่ห้าถอนฟ้องไปแล้ว ได้สามก็สารยกฟ้องไปแล้วนะประกกฏว่าไอ้สามตัวหลังเนี่ยในคดีช่อโกงมันจะมีปัญหาไม่สามารถฟ้องได้แล้วอายการก็ฟ้องไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการฟ้องซ้ำนี่คือคนที่ไม่รู้กฎหมายจริงๆคนที่เป็นอ้างตัวเป็นทนายและอ้างว่ามาจากรายการพี่หนุ่มกัญชัยหนกระแส ซึ่งผมได้บอกทีมงานของพี่หนุม่มกัใชัยไปแล้วว่าเฮ้ยพี่หนุม่มเอาไอ้นี่มาออกรายการเนี่ยแล้วมันอ้างว่าไปมาเป็นทนายความของรายการหงกระแส <S <S ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยพี่หนุม่มกัใชัยไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยมีการไปได้เก็บเงินใครไม่แต่บาทเดียวแม้กระทั่งใครจะมามากหักระแสก็ไม่ต้องจ่ายเงินนะผมบอกให้เลยว่าไม่ต้องจ่ายเงินมีแต่พี่หนุม่มเนี่ยให้ค่าเดินทางกับคนที่เหออะรายการไม่ว่าจะเป็นหมหรือเป็นทนายความหรือใครก็ตามที่เหมาะรายการหัวกระแส พี่หนุ่มกัญชัยจะมีค่าใจ่ายในการมาออกรายการให้แต่ไม่มีการเนียยเก็บเงินคนที่เาออกรายการหรือใครก็ตามไม่เคยมีตั้งแต่ผมรู้จักพี่หนุ่มกัญชัยตั้งแต่รายการช่องแปดมาจนถึงปัจจุบันนะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ที่ไอคนเนี้เป็นหลอกคนหลายแห่งในประเทศไทยที่จันทบุรีก็มีคดีหนึ่ง จนในเจ้าของที่มาจ้างเนี่ยติดคุกอยู่ในเรือนจําอยู่เลยเพราะไอ้คนนี้เหมือนกันผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องของธนาดีดากับน้ำหนึ่งเนี่ยเป็นค่าวิชาชีพนะครับสามแสนห้าไม่ใช่เป็นค่าที่มาออกรายการโหนกระแสน,นะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังได้เลยเพราะผมก็รู้จักธนาดีดาเป็นอย่างดีนะก็รู้จักกันหลายๆเคสนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าบางคนเนี่ย มาหาผมเนี่ยไม่ได้จะให้ผมทําคดีเลยมาจ้างผมเนี่ยบางคนนีจ้างผมถึงสองแสนนะแค่แค่ให้ไปออกสื่อให้ผมพาไปแถลงข่าวออกสื่อให้ผมสองแสนมาจากเชียงรายซึ่งคดีเขาเนี่ยมีการยื่นตีกาไปแล้วผมบอกพี่ครับไม่ได้หรอกครับเพราะพี่คดีพี่อยู่ในศาล จะมาจ้างผมสองแสนให้ไปยืนแถลงข่าวทิ้นหน้ากองปราบเหมือนคนอื่นผมทําไม่ได้หรอกครับนะผมไม่สนใจหรอกครับเงินอนะ่ะผมไม่เอาด้วยนะมีคนคนหนึ่งเป็นคนรวยมากเลยแหละเอาง่ายเป็นนักธุรกิจถ้าเอ่ยชื่อมาต้องโคตรต้องร้อง,อ,ง,อ,งอ๋อเลยก็เช่นเดียวกันจะจ้างผมพาไปออกสื่อเหมือนกัน ผมไม่เคยเก็บเงินใครแม้แต่บาทเดียวในการไปออกสื่อเรื่องอะไรทั้งสิ้นเพราะว่าผมไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินผมกินข้าวมื้อหนึ่งก็ห้าสิบบาทร้อยบาทผมก็อิ่มแล้วนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เราโทษเขาไม่ได้หรอกครับเพราะคนที่อยากออกสื่อเนี่ยเป็นคนมีเงินที่เขาอยากออกสื่อเพราะอะไรหนึ่งเราก็ต้องมองว่าไอ้คนคนนี้มันเป็นคนขาวไหมเหมือนที่พี่หนุ่มกัใชัยว่า มาเพื่อออกรายการหัวกระแสเพื่ออะไรเพื่อต้องการปกปิดความชั่วตัวเองนะและต้องการมาเพื่ออะไรเพื่อต้องการให้คนรู้จักทั้งประเทศว่าเฮ้ยกูเคยออกรายการหัวกระแสนะเว้ยหลาคนเขาคิดแบบนี้แต่คนที่ออกรายการหัวกระแสรู้ไหมว่าถ้าคุณมีแผลนะครับในรายการโหัวกระแสเป็นรายการอาถรรพ์ไม่ติดคุกก็ต้องถูกลงโทษ นะครับถูกขุดคุยนะครับจนคุณไม่สามารถที่จะหลอกใครได้แต่ทนายบางคนเนี่ยที่มาออกรายการโขนกระแสและอ้างว่าเป็นทนายของโขนกระแสเนี่ยพี่หนุ่มกัใชัยต้องรับทราบด้วยนะครับว่าไอคนนี้มันสร้างความเสียหายให้กับรายการโขนกระแสให้กับพี่น้องประชาชนหลายจังหวัดแล้วในการเป็นหลอกนะครับว่ามาจากรายการโขนกระแสและมาทาทีในการนะครับดูแลว่าเนี่ย ส่งมาจากหุนกระแสแล้วก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้นะซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับผมสามารถพาไปออกรายการหุนกระแสได้ไอทนายคีโมค้คนนี้สุดท้ายเนี่ยทาคดีเขาเสียหายไดเ,เทสไปหมดหลายแห่งนะนี่คืออยากจะเล่าสู่กันฟังว่าสุดท้ายผมต้องให้ทนายที่สํานักงานผมนี่แหละไปเป็นโจทย์ร่วมกับอายการแล้วก็ตั้ง แต่งทนายเนี่ยเป็นโจทย์ร่วมด้วยแล้วก็เป็นทนายในคดีด้วยแทนไอ้สามตัวเนี่ยที่มาหลอกเอาเงิน6กแสนหเข้าไปเนี่ยแล้วทําคดีเขาเสียหาย,น,ยนะๆๆนะสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมอยากจะบอกให้รู้ด้วยว่าคนนี้ที่ถูกโกงไปสิบล้านบาทเนี่ยผมไม่เคยเก็บเงินเขาไม่ได้บาทเดียวเลยนะไปทําคดีให้เขาที่ศาลสมุทรสราครเนี่ยก็ยืนยันว่าทําให้เขาเนี่ย นะครับโดยผมเป็นคนจ่ายค่าทนายความให้เขาแทนเพราะผมมั่นใจว่าถ้าเขาได้เงินคืนมาสิบล้านอะ่ะอย่างน้อยสุดเนี่ยเขาก็ต้องมีน้ําใจคืนเงินมาให้ชมรมบ้างแล้ววะเขาคงไม่แรงน้ําใจหรอกเพราะเขาถูกโกงสิบล้านถ้าเขาคืนได้กับมาสักสี่ห้าล้านเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ต้องให้เราสัก 50, ห้าหมื่นแสนหนึ่งว่าค่าทนายความเราถึงลงทุนให้เขาก่อนเลยเพื่อความสบายใจว่าไอ้ทนายความของเราเนี่ยเราก็ไปคนว่าจ้างแทนแล้วกัน นะครับนะผมต้องบอกว่าเรื่องพวกนี้เราไม่สนใจแล้วครับเราไม่ต้องการที่ว่าเป็นหลอกต้มชาวบ้านเขาคดีมหาชมรมเฉลีย่ยเยียชักร,รมนะนะครับสู้ได้ก็บอกว่าสู้ได้สู้ไม่ได้ก็คือบอกสู้ไม่ได้นะเราไม่ใช่ไปยุลูกความนะสู้เอาสู้เอานะนะครับ